นะ ทีนี้ ถ้าเป็นร้อนอย่างเดียวมันเด่นไปทางร้อนอย่างเดียวเราก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้าไปช่วย สมุนไพรฤทธิ์เย็นอาหาร อาหารหรือสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือวิธีถอนพิษร้อนต่างๆเข้าไปช่วยแต่ว่าในขณะที่ชีวิตนาผลิตพลังงานมาสู้กับ เชื้อโรค หรือตัวก่อโรคต่างๆเนี่ย นะ เชื้อโรคโรคตัวก่อโรคต่างๆนั้น เมื่อกล้ามเนื้อเกร็งตัว มันจะเกิดสองอย่าง หนึ่ง เลือดลมจะไหลเวียนไม่สะดวก หนึ่งพลังงานเราจะหมดไปเรื่อยๆด้วย หมดพลังงานไปเรื่อยๆมันจะเย็นร่างกายมันจะมีเย็นแทรกแล้วสองเกร็งตัวค้างเลือดลมจะไหลเวียนไม่สะดวกเมื่อเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกส่วนที่เลือดลมไหลเวียนไปเลี้ยงไม่ได้นั่นแหละมันจะมีเย็น มันจะเป็นเย็นเกิน เนี่ยตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเย็นเกินขึ้นมา น่า เพราะฉะนั้นเมื่อมันก็จะมีทั้งผลิตพลังงานขึ้นมาเกิดกรดความร้อนที่เป็นของเสียอันนี้จะเป็นร้อนเกินและในส่วนที่เลือดลมไหลเวียนไม่ได้มันก็จะเป็นเย็นเกิน ถ้ามันมีสภาพเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะจะออกสภาพร้อนเย็นพันกัน นะมันจะเป็นร้อนเย็นพันกัน ถ้ามันเด่นไปทางร้อนเย็นพันกันคือสัมผัสสิ่งที่มีฤทธิ์ร้อนหรือเย็นอย่างเดียวก็ไม่สบายแต่สัมผัสทั้งสองอย่างแล้วสบาย เราก็ต้องใช้ สมุนไพรฤทธิ์เย็นและฤทธิ์ร้อนอาหารหรือสมุนไพรหรือวิธีการใดๆที่มีทั้งฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะ นะในสิ่งที่ถูกกันผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะจุดไหนเย็นชีวิตจะดูดร้อนไปแก้จุดไหนร้อนชีวิตจะดูดเย็นไปแก้จึงจะ เซลล์จึงจะแข็งแรง หลั่งอินเตอร์เฟอรอนออกมาได้ผลิตเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงได้จึงจะสลาย เชื้อโรคและโรค ทั้งติดเชื้อไม่ติดเชื้อได้ นี่คือจุดที่สำคัญ จุดที่สำคัญมันจะอยู่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบว่าตอนนั้นเป็นร้อนเกินเด่นไปทางร้อนเกินหรือเด่นไปทางร้อนเย็นพันกันจะติดเชื้อโควิดลงปอดนี่ก็เหมือนกันมันจะมีจังหวะที่เด่นไปทางร้อนเกินหรือเด่นไปทางร้อนเย็นพันกัน นะ อย่างนี้เป็นต้นหรือบางทีมันจะเด่นไปทางเย็นเกินเลยจังหวะที่เราหมดพลังมากๆชีวิตกล้ามเนื้อเกร็งค้างในส่วนนั้นเลือดลมไหลเวียนไม่ได้และชีวิตหมดพลังไปมากๆนะมันก็จะเด่นไปทางเย็นเกินเลย นะพอเด่นไปทางเย็นเกินเราก็ต้องใช้อาหารใช้สมุนไพร ที่มันมีฤทธิ์ร้อน ที่มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเด่นไปทางใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน เพราะฉะนั้นเราจะติดเชื้อโควิดก็ตามติดเชื้ออื่นๆก็ตามหรือเป็นโรคไม่ติดเชื้ออื่นๆก็ตาม จะเป็นโรคใดๆก็ตามเราก็ต้องตรวจสอบว่าตอนนี้เนี่ยมันเด่นไปในทางร้อนเกินหรือเด่นไปในทางเย็นร้อน ร้อนเย็นพันกันหรือเด่นไปในทางเย็นเกิน นี่คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบ นะนี่คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วเราก็เลือกใช้อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆให้มันเหมาะสม ให้มันสมดุล นะ พอมันสมดุลปุ๊บ มันจะรู้สึกสบาย วิธีตัวชี้วัดว่ามันสมดุลมันถูกต้องคือมันรู้สึกสบาย สบายเบากายมีกำลัง เมื่อรู้สึกสบายเบากายมีกำลังมันสมดุลรู้สึกสบายเบากายมีกำลังคือนั่นคือสิ่งที่เซลล์เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไปเลี้ยงเซลล์ให้แข็งแรงให้โครงสร้างโครงรูปปกติเมื่อโครงสร้างโครงรูปปกติ หน้า เขาก็จะสามารถ หลั่งอินเตอร์เฟอรอนสร้างอินเตอร์เฟอรอนขึ้นมาได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงได้ ก็จะไปสลาย เชื้อโควิดเชื้อโรคติดเชื้ออื่นๆหรือโรคไม่ติดเชื้ออื่นๆได้อันนี้แหละ ก็จะทำให้โรคต่างๆลดลงได้ด้วยกลไกนี้ นี่คือกลไกที่จะทำให้โรคลดลง น่าแข็งแรงขึ้น นี่คือจุดสำคัญในการใช้ สิ่งที่เป็นวัตถุนะมาแก้ปัญหา ส่วนจิตใจนั้นเราเอาใจไร้ทุกข์ใจดีงามมันนี่มีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยอยู่แล้ว น่าแล้วด้านวัตถุนี่มีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบก็ทำให้ดีที่สุดรวมกันแล้วก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกร้อย วัตถุกับจิตรวมกันก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย นี่คือจุดที่จะแข็งแรงอายุยืนอยู่ตรงนี้ น่าจะหายโรคแข็งแรงอายุยืนอยู่ตรงนี้ น่าเพราะฉะนั้นจะต้องวินิจฉัยวินิจฉัยก็ใช้สมุนไพรใช้อาหารใช้สมุนไพรวินิจฉัยเลย เราลองทานอาหารทานสมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันหรือฤทธิ์ร้อนเข้าไปเลยเอามาสัมผัสกับร่างกายหรือรับประทานเข้าไป นะแล้วดูผลได้นะส่วนใหญ่ภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนี่ก็รู้เรื่องแล้วนะ ห้าถึงสิบ นาทีนี่ก็รู้เรื่องแล้วอย่างช้าก็สามสิบนาทีก็รู้เรื่อง แต่จริงๆจะรู้เรื่องได้มากแต่ความลับอยู่ที่ลดกิเลสได้ ถ้าลดกิเลสได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่จะรู้เรื่องได้เร็วเท่านั้นเท่านั้นเนี่ยมันมีความลับตรงนี้ด้วยอีกนะลึกซึ้งอยู่ตรงนี้แหละที่คนไม่เข้าใจถ้าอยากจะรู้ได้เร็วต้องลดกิเลสได้ ลดกิเลสนะความอยากในชั่วความอยากในดีแบบทุกข์ เราลดกิเลสนะความอยากในชั่วความอยากในดีแบบทุกข์นะต้องลดกิเลสให้ได้ นะ ลดกิเลสได้กิเลสคือความอยาก อยากแบบยึดมั่นถือมั่นว่าถ้าได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจถ้าไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่เขาเรียกว่ากิเลส มีในชั่วมีในดี เบื้องต้นเราก็ต้องลดกิเลสในชั่วก่อน ลดกิเลสในชั่วไปก่อน นะตั้งศีลมากำจัด นะสิ่งที่ชั่วที่เลวร้ายที่ชัดเจนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ชั่ว นะหรือพฤติกรรมที่ชั่วที่เดือดร้อน ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นได้ชัดเจนก็ตั้งศีลมาลดละเลิกทีละเรื่องปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น นะทำอย่างตั้งมั่นปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นทุกข์ยังไงสุขที่ได้สมใจอยากนะมันไม่เที่ยงหรอกมันไม่ใช่ตัวเราของเราหรอกมันเป็นทุกข์ อยากก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวสบายชั่วคราว นะดีใจชั่วคราวสุขชั่วคราวสุขลวงสุขหลอกสุขปลอมสุขลิกะแล้วก็อยากใหม่อีกแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแตกตัวไปหลายเรื่องด้วย โอ้มันก็กลัวอยู่อย่างนั้นกลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์ใจกล้ามเนื้อก็ไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกพยายามดันทุกข์ออกเซลล์ก็พังหมดเป็นโรคได้ทุกโรค อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องอย่างนี้เป็นต้น เราก็รู้โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยเลยเกิดเรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่น ชั่วกับชั่วกัน เลยเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลนี่พิจารณาไปจนสลายกิเลสแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปในการติดชั่วติดดีก็พิจารณาแบบเดียวกันนะได้ดีสมใจอยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจก็เกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายเหมือนกัน งั้นดีก็ติดไม่ได้ดีไหนที่ทำไม่ได้ตัดไปเลยพิจารณาโทษไปเลย โทษของการติด ดีไหนที่ทำได้ให้อยากแบบไม่ทุกข์ อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นแบบพุทธะคือ อยากให้เกิดดีแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ไม่ยึดก็ทำให้เต็มที่เลยทำเต็มที่แล้วก็ปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปถ้าเป็นอ้าวได้ผลดีก็เป็นกุศล ของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ถ้ามันเป็นผลร้ายก็เป็นวิบากร้ายที่เราหรือคนที่เกี่ยวข้องต้องรับรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นไม่เป็นทุกข์อะไร อย่างนี้เป็นต้นนะก็ทำแบบนี้ชีวิตก็ไม่มีความทุกข์ นะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่แหละจะมีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเลย นะในการรักษาโรค นะเราเราก็ทำควบคู่ไปกับด้านวัตถุอาหาร